โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน Minecraft ซ่อนแอบนะครับผมนะนี่ครับผมนะ ก็เป็นมินิเกมที่ คนเล่นค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากนะครับนะ ประมาณ100-200 คนนี่แหละหยอก นี่ในแมปมี12 คนนะครับผมโอเค อ๋อมันคืออะไรควรไม่ออกตัวที เฮ้ อ๋อตอนนี้เราเป็นดาบใช่ไหม อ๋อแปลงร่างได้ แปลงได้ปะ แล้วกูจะอยู่นิ่งๆยังไงเนี่ย นี่ทำยังไงวะ ตอนนี้เราอยู่ในร่างนี้นะครับทุกคน คือมัน เราจะดิ้นไม่ได้เราจะไม่ใช้เมาส์นะครับเดี๋ยวมันจะจับผิดเราได้นะครับน้องๆโอ้โหน่ากลัวมากทุกคนดูดูดูวิ่งไปตรงนั้น แต่เรามองไม่เห็น เวลาของเราโอ้โหนะ5 นาทีนานไป เราควรย้ายที่มาตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้มีเอเมอรัลด์ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาวางตรงนี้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  เราต้องแบบไม่ต้องทำแบบ ไม่มากให้มันอยู่ประมาณนี้ ไม่ประมาณนี้ มันน่าจะจับผิดเราไม่ได้แล้วแหละนะ เฮ้ยเสียงธนูมาทุกคน อย่านะเว้ยอย่าเห็นผมนะเฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ย ทุกคนคือมันเห็นผมเว้ย ต่อไปเราต้องหาใช่ไหม เราคือตีมั่วได้ใช่ไหมนี่เฮ้ยนี่อะไรอะโอเคไม่รู้อะ คือเราตีมั่วได้ใช่หรือเปล่านี่ไง TNT ใช่ไหม โอเคไม่ได้เราตัวไหนวะ เห็นมันวิ่งมาตรงนี้ตัวหนึ่งนะทุกคน แถวนี้แหละ อันนี้ไม่ใช่มันมีตั้งนานละคือแบบมันตีมั่วได้อะมันแบบโกงเกินมันต้องแบบ อะไรนะแบบ ตีแล้วมันก็จะมีคูลดาวอะไรประมาณเนี้ยมันถึงจะง่ายมันถึงจะยาก ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะแบบนี้มันง่ายเกินไปนะแบบตายปุ๊บคือแบบ อันนั้นเลยอะ เฮ้ย เสียงหัวใจแถวนี้ด้านล่างหรือเปล่า เฮ้ยใช่ใช่ด้านล่าง หรือด้านบนวะ ตีมั่วครับผมจังหวะนี้ไม่รู้มันอยู่ไหนครับ เฮ้ย เอ้า ทำไมกูมองไม่เห็น เอ้าหมดแล้วหายแล้วทุกคน เอ้าแล้วมันตัวไหนวะหรือเปล่าทำไมมันเข้าไปลึกยังเลย ไม่มีแบบหัวใจเต้นตึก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 แล้ว แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ เอาชนะเฉยเลย โอเคเป็นแบบที่2กันทุกคน ทุกคนเราได้แอบอะทุกคนเอ้ยเราได้แอบอีกแล้วตอนนี้เราได้เป็น pickaxe นะเราต้องเปลี่ยนแบบตรงนี้เอานี้มาเอานี้มา โอเคเป็นอันนี้แล้วนี่ตรงนี้น่าจะเนียนถ้ามันวิ่งมาเราก็ต้องวิ่งหนีนะทุกคนคือเราอยู่ไม่ได้นะมันจะได้ยินแบบเสียงไฟตึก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 ด้วยโอ้โหน่ากลัวจังเลย รอคนครับผมรอคนลา กูว่าแล้วกูว่าแล้วไปแล้วครับผมโอ้ตายตาย อย่ายิงนะเฟ้ยอย่ายิงนะเฟ้ย อาจุ นะตามทันก็มาดิครับเฮ้ยทุกคนผมพลาด อ๋อทุกคนมันตามผมไม่ทันแล้ว เฮ้ยกูรอดได้ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยมันโหดเกินไปแล้วทุกคนเนาะ คือเลือดกูไม่เพิ่มด้วย เอ้าคลิกซ้ายคือจะบอกตำแหน่งอย่างนั้นเลย โอ้ทุกคนกูพลาดแล้ว ไม่มันคงจะไม่เห็นเราอย่างแหละ นั่นคือความคิดของข้าไม่ต้องหลบดีๆนะมันตอนนี้มันอยู่ไหนวะ ไม่รู้นั่นไงตรงนั้นตรงนั้นคือแบบว่าในอีกคนนึง ใช่ไหมเออคนหามีคนนึงคนแอบมี10 คน โอ้โหแค่นั้น easy ทุกคนคือมันอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นเห็นชื่ออยู่นั่นเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ เออมันมองไม่เห็นเรานะเออนั่นไงนั่นไงมันวิ่งมาแล้วทุกคน ปั๊บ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 เอาตรงนี้แหละนะ เราจะเพิ่มความเร็วคลิปจนกว่ามันจะมาหาเรานะครับ ตอนนี้มันตีมั่วมากเลยดู
ก็เธอน่ะสวยข้อมือต้องสวยบ่ต้องการก็เธอน่ะมวยไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดีเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวยเดี๋ยวผมต้องสวยบ่ต้องการ
อย่ามาทางนี้นะเฮ้ยทุกคนใส่ละปุ่มกับ เชี่ย เชี่ยแล้วทุกคน ไปแล้วครับเฮ้ยกดแลนเข้าไป มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้ เออมันไม่เห็นเราแล้วทุกคนเราต้องอย่านานะเชี่ยคนเพิ่มมาแบบ4 คนแล้วตอนเนี้ยตายแล้วต้องหาที่แอบเนียนๆกว่านี้นะ ที่ไหนเนียนกว่านี้วะตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ตรงนี้ขึ้นโอ้ขึ้นไม่ได้ด้วย คือแบบมันไม่เนียนว่ะ ยังไงมันก็หาเราไม่เจอหรอกทุกคนหรอกเฮ้ย ชิบหายแล้ว มันเห็นเราหรือเปล่า ไป เฮ้ยทุกคนมันเห็นกูแล้ว ยิงผมไม่ถูกหรอกเฮ้ยยิงไม่ถูกหรอกเฮ้ย ยิงไม่ถูกหรอกเฮ้ย ยิงไม่ถูกหรอกเฮ้ย ไม่รู้จักซะแล้วว่าผมเป็นใครพวกคุณนี่ เฮ้ยมันแลนมา มันวิ่งมาเหมือนมันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะโจ ไปแล้วครับ โอ้ไม่ได้วะไม่ผัด เสียงตรงนี้น่าจะอยู่ด้านล่าง หรือเปล่า ไม่ใช่วะ เออ ตรงไหนวะ ตึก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 
หยุดอยู่กับมองมือน้องจ้องมองที่หัวใจ
ไหนวะ นี่หรือเปล่า มันอยู่ไหนวะเอ้ยบักบัก โจะ เนี่ย เสียงใจมันติดแถวแถวนี้ไหมมันติดบักหรือเปล่า ว่าเนี่ยแต่ติดบักแหละ นี่ไงใช่ไหม ยิงมัน มันยิงไม่ได้มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยทุกคนมันหายไปไหนกันหมด นี่แม่มันตึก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 อยู่นี่ไหม อ๋อจริงๆมันตึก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 นั่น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  ตึกตึก อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะเนี่ย เนี่ยมันตีบ่ได้นี่ไหม นี่ไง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  อ้าวโอ้โหเอาเส้นเนียนเลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว